สวัสดีค่ะทุกคน แป้ง Kirari TV ค่ะ วันนี้นะคะต้องมี JPcosme ที่เรียกว่าดังมากๆฮิตมากๆที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยใช้กันเป็นปกติทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่ายังใหม่สำหรับคนไทยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ จะเป็น Hot Steam Eye Mask ค่ะ จากแบรนด์ MegRhythm ค่ะ ซึ่งใครที่ไปประเทศญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็เดินผ่านพวกร้านขายยาหรือว่าร้านค้าต่างๆ น่าจะต้องเคยผ่านตาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขามีวางขายทั่วไปแล้วก็ฮิตมากๆ ฮิตมานานแล้วด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่านอกเหนือจากที่ผ่อนคลายสายตาได้ดีมากๆ ประโยชน์ของมันเนี่ยมากกว่าที่คิดแล้วก็ใช้ดีมากๆค่ะ ส่วนตัวบ้างเองนะคะก็ใช้มายาวนานหลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยรุ่นเก่าเลยนะคะ ซึ่งเมื่อต้นเดือนกันยาที่ผ่านมาเขาก็ได้ออกรุ่นอัปเกรดมาใหม่แล้วนะคะ ทุกคนมองเผินๆอาจจะแบบเหมือนเหมือนเดิมแต่จริงๆมันแตกต่างนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะเพิ่งจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักกับเจ้าสิ่งนี้ว่าเฮ้ยมันดียังไงมันใช้ยังไงทำไมคนญี่ปุ่นเขาฮิตกันขนาดนี้นะคะ และรุ่นใหม่นี้นะคะเลิศกว่ารุ่นเดิมยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะคือมาสก์ตาไอน้ำค่ะ มันจะอุ่นๆผ่อนคลายสายตาได้ดีมากๆนะคะ ใครที่ใช้สายตาหนักๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการแบบจ้องคอมทั้งวันใช้สมาร์ทโฟนบ่อยๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหนักๆเนี่ยควรจะต้องใช้เลยค่ะ เพราะว่าช่วยผ่อนคลายสายตาได้ดีนะคะ แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ รวมทั้งมีไอน้ำอุ่นๆออกมานะคะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นหรือใครที่เป็นโรคตาแห้งแบบแป้งนะคะ อันนี้ก็เคยไปหาคุณหมอเนาะ คุณหมอเขาก็แนะนำนะคะว่าให้ใช้ผ้าเนี่ยชุบน้ำอุ่นๆนะคะ ประคบที่ดวงตานะคะทุกวันนะคะ จะช่วยทำให้ตาของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น คือแรกๆก็ทำนะ แต่หลังๆเริ่มแบบขี้เกียจแล้ว เริ่มแบบเฮ้ยวุ่นวายนะคะ แล้วก็เมื่อปีก่อนๆก็ไปที่ญี่ปุ่น แล้วก็ไปช้อปปิ้ง แล้วก็เจอกับเจ้าสิ่งนี้เนี่ยแหละ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ชีวิตของเรามากเลยนะคะ คือมันใช้สะดวกมากใช้แล้วทิ้งด้วยนะคะ ก็เลยกักตุนกลับมาค่ะ แล้วก็แบบเฮ้ยใช้แล้ว work มากนะคะอันนี้ recommend จริงๆนะคะ และคนที่ตาแห้งมากๆ อันนี้จะต้องเคยเจอแน่นอนนะคะ ว่าต่อมน้ำตาอุดตันค่ะ มันจะเป็นตุ่มเล็กๆ บริเวณขอบตาล่างหรือว่าเปลือกตาบน อันนี้มันก็ยังเป็นอยู่นะ แต่ว่าดีขึ้นแล้วนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าสิ่งนี้เนี่ยช่วยได้จริงๆ อันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยค่ะ และหลังจากใช้นะคือดวงตาของเราสดใสเปล่งประกายขึ้นมาทันที คือแบบมัน fresh ขึ้นมาเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะทุกคน ใครที่ตาบวมง่ายนะคะ ตาแพนด้าหรือว่านอนหลับยากอันนี้ก็อยากให้ลองใช้ดูค่ะ เพราะว่ามันสามารถใส่นอนได้เลย มันก็ใส่นอนประจำนะคะ คือสบายแล้วก็หลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เขามีหลายกลิ่นให้เลือกนะคะทุกคน แนะนำว่าให้ซื้อครบทุกกลิ่นเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่เบื่อนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นลาเวนเดอร์นะคะ กุหลาบ ยูสุนะคะ คาโมไมล์ หรือว่าใครไม่ชอบมีกลิ่นก็ซื้อแบบไม่มีกลิ่นก็มีค่ะ ใครที่เป็นคนหลับยากนะคะ แนะนำเป็น สอง กลิ่นนี้เลยค่ะนี้ confirm จริงๆค่ะ ก็คือลาเวนเดอร์กับคาโมไมล์นะคะ จริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามันแปะได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีมันจะอุ่นประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าไม่เคยถึงค่ะ คือหลับก่อนตลอดนะคะ เฮ้ยหลับเร็วขึ้นจริงๆนะคะ นี่อยากให้ลองค่ะ ถ้าใช้ตอนพักระหว่างกลางวันนะคะ หรือว่าพักการทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ แนะนำเป็นยูสุเลยค่ะนี่คือแบบเลิศจริงแบบ fresh มากๆ หรือจะใช้เป็นกุหลาบนะคะอันนี้ก็หอมน่ารักสดใสดีค่ะ เวลาใช้นะคะก็แนะนำให้จัดท่าทางให้เรียบร้อยก่อนเลยค่ะ จะนั่งหรือว่าจะนอนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ค่อยฉีกซองค่ะ แล้วก็เกี่ยวที่หูแบบนี้นะคะ ใช้ให้ถูกด้านนะ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยจะมีรอยแยกให้หันรอยแยกไว้ด้านล่างนะคะสำหรับช่วงจมูกค่ะ เมื่อ eye mask โดนอากาศนะคะ มันจะเริ่มอุ่นขึ้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฉีกซองเมื่อจะใช้เท่านั้นนะคะ ระหว่างที่มาสนะคะ แผ่นร้อนจะค่อยๆอุ่นขึ้นถึง สี่สิบ องศานะคะกำลังสบายเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะอุ่นยาวนานถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ เราสามารถใส่แล้วก็นอนหลับไปได้เลยค่ะ ส่วนรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ พอดีต้องมีรุ่นเก่าที่กักตุนเอาไว้นะคะ นี้เอามาเทียบให้ดูเลยนะคะ นี่คือหน้าตาแพ็กเกจรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะคะ มีความต่างกันอยู่นิดเดียวนะคะ เหมือนเกมจับผิดเลยเนาะ คือรุ่นใหม่เนี่ยไอตัว eye mask เนี่ยมันออกมาแล้วค่ะเห็นไหมคะ ส่วนรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะแนบกับดวงตาค่ะ อันนี้คือหน้าตาแพ็กเกจนะคะ ก็เวลาไปซื้อเนาะดูอันนี้ไว้นะจ๊ะ อันนี้คือแบบใหม่แล้วนะคะ ไม่ใช่แค่แพ็กเกจด้านนอกที่แตกต่างนะคะ ด้านในเนี่ยบอกได้เลยว่าสัมผัสแตกต่างกันมากๆนะคะ เนื้อสัมผัสด้านในของเขานะคะจะนุ่มแบบสำลีเลยค่ะทุกคน คือนุ่มฟูสบายมากกว่าเดิมนะคะ อ่อนโยนต่อผิวรอบดวงตานะคะ แล้วก็รูปร่างของแผ่นมาร์กแล้วก็หูเกี่ยวนะคะ ก็ออกแบบมาให้กระชับกับผิวหน้าแล้วก็รอบดวงตาของเรานะคะทำให้มันกระจายความร้อนได้สม่ำเสมอแล้วก็ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยลองใช้นะคะ นี่อยากให้ลองจริงๆค่ะ เพราะว่าวงการมาสก์ตาอุ่นเนี่ยเข้าแล้วออกไม่ได้อีกเลยค่ะทุกคน มันสบาย มันฟิน มัน fresh ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็หลับได้เร็วมากด้วยนะคะนี่ confirm จริงๆค่ะ ก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาฮิตมานานฮิตมากๆนะคะ ก็อยากให้คนไทยเนี่ยได้ลองใช้ดูบ้างนะคะ เพราะว่ามันดีจริงๆค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะ MegRhythm เนี่ยเขามีขายในเมืองไทยแล้วนะ ไม่ต้องไป pre-order เลยนะคะ เขาวางขายนะคะหลายที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมัตสึโมโตะคิโยชิจูรุฮะแอทคอสเมสโตดงกี้หรือว่า Shopee Lazada ก็มีนะคะ หนึ่งกล่องเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะมีทั้งหมด ห้า แผ่นนะคะ ก็ถ้าช่วงไหนเขาจัดโปรเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ คือซื้อมาเถอะ ยังไงก็ได้ใช้กล่องเดียวไม่เคยพอค่ะ โอเค คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะรู้จักกับเจ้ามาสตาอุ่นกันมากขึ้น แล้วก็รู้แล้วเนาะว่าแตกต่างกับรุ่นเดิมยังไง มันเลิศยังไงนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะถูกใจกัน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ